ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ เกาะอะไรนะ เกาะพระพุทธบาทเขาหนาม นี่ครับ เดี๋ยวจะหาที่จอดนะครับ หาที่จอดเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างบนนะครับ รอติดตามชมเลยนะครับ วิวสวยมากครับบอกเลย เรือท่าจอดแล้วครับถึงท่าจอดแล้ว นี่เรือกำลังจะเอาแพเข้าจอดนะครับ โอ้มีปลาป่ะเสียงปลาก่อนมันโอ้ มีปลามีปลาที่นี่มีวัด มีพระอยู่ด้วยสองรูป โอ้แพมันยาวหลายมันที่จอดไหนนะ โอ้ปลาคือหลายแต่ โอ้เบิ่งปลาเลยครับพี่น้องเนอะ ที่เราก็ลงจากแพนะครับเราก็จะขึ้นไป บนภูนะครับ ก็จะมีญาติโยมนะครับผู้ร่วมมีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทำบุญนะครับมา บูรณะวัดนะครับ ก็จะมีพระอยู่สองรูปนะครับ เราก็จะเดินไปข้างบนกันเลยนะครับจะพาไปชมนะครับ เดินตามพระไปเลยนะครับ นี่ครับทางขึ้นครับโอ้โหทางชันนะครับเนี่ย ไปกันเลยครับไปกันเลย จับราวนะครับจับราว จับราวให้ดีนะครับ
จับลาวค่ะ
ไปเลยครับไปเลย
สาวลาวพร้อมโอ้บัดมาสาวลาวพร้อม สาวลาวสาวลาว
สาวลาวนะครับสาวลาว สาวดีๆนะครับระวังเสี้ยนนะครับ ลาวมีเสี้ยนนะ โอ้บรรยากาศข้างล่างสวยมากครับดูครับ สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลย ไปข้างบนกันครับ เดินต่อเลยครับเดินต่อเลย เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนครับว่ามีอะไรอยู่ข้างบน เดี๋ยวพาเดินตามหลวงพ่อไปเลยครับ ไปเลยไปเลย โอ้ ลมเย็นมากข้างบน โอ้ลมเย็นอีดีเลย โอ้วิวสวยครับวิวสวย สวยอีดีครับบ่ได้เว้าเด่นครับ เวียนซ้ายเวียนขวานะครับ โอ้สูงชันมาก ดูครับจากข้างล่าง ใกล้จะถึงนะครับใกล้จะถึงแล้ว อุทยานพระพุทธบาทเขาหนามนะครับ อยู่อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ครับวิวข้างล่างครับ ยอดครับสุดยอด เดี๋ยวจะเดินต่อครับ เดินต่อครับยังไม่สุดเดินต่อเลยครับ ไปให้สุดครับหยุดที่ทางตัน โอ้อันนี้มีอะไรครับมีโอ้ มีไอ้ไข่ก็มี ไข่เจดี นี่ไข่ครับสวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยวเราไปข้างบนกันครับ อันนี้วัดพระ พุทธบาท เขาหนาม นี่ครับเขาหนามครับ น้ำจระเข้ครับอันนี้ว่านจระเข้ก็จะถึงแล้วครับ คือไรแต่
มันจะมีทีมาในผุดๆในพ่อแม่ น้ำจระเข้
จระเข้หรือจระเข้
เอาแค่ก็ได้เขก็ได้
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว นี่ครับ มีศาลา นี่ครับข้างบนครับบรรยากาศข้างบนครับ อันนี้เป็นพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อันนี้วิว โอ้มีไปต่อน้ำบ่เนี่ย ไปเลย เดี๋ยวจะไปให้สุด
ที่มาของเขาน้ำก็สรุปแล้วคือน้ำจระเข้
น้ำจระเข้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สรุป คือน้ำจระเข้เพราะว่าเต็มไปหมดด้วยเต็มไปด้วยน้ำจระเข้
สรุปแล้วคือน้ำจระเข้ โอ้
ที่ว่าเขาน้ำนี่แหละ
นี่ครับน้ำจระเข้ครับ
ที่มา
ที่มาของเขาหนามครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำของพระภิกษุสามเณร โยมอาบ ห้ามอาบเด็ดขาดพันวาเด้
โอ้คนมีเครื่องปั่นไฟด้วย
อันนี้ก็มีเครื่องปั่นไฟฟ้าครับ มีน้ำมัน
พระนอนพระศรีวลีเราไป
อันนี้จะไปพระนอนนะครับพระศิวลีตรงไปอีกครับ
เอาไปทีนี้
เดี๋ยวตรงไปครับ
เอาวิวไปนั่นเนี่ย โชว์วิว
โอ้ดูครับ วิวข้างล่างครับสวยมากครับ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพระศิวลีกันครับ ผู้มีลาภมากเอตทัคคะในพระพุทธศาสนา ผู้มีลาภมาก เดินตามทางไปเลยครับ ระวังนะครับระวังนะครับ ใส่เกียร์ต่ำนะครับ คนใส่เกียร์ต่ำลงเขานะครับ บรรยากาศสุดๆเลยครับโอ้ เอานี่ไงครับพระศิวลีเจอแล้วครับเจอแล้ว จะกราบพระศิวลีก่อน นี่ครับพระศิวลีครับ มีพระศิวลีมีอีกแล้วครับ มีพระนอนด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพระนอนกันนะครับ ก็จะถึงก็มีระฆังนะโอ้ตีระฆังจะแตกตัวนี้ ฮะ ระฆังจะแตก ก็มีเสียงนะ อยากจะไปดูครับพระนอน พระนอนอยู่ตรงไหนครับ ตัวนั้น เป็นกุฏิพระครับนี่ครับเห็นไหมครับ วิวข้างหน้าผาครับสวยสุดยอดจริง เราจะไปดูพระนอนกันนะครับ ตามมาเลยครับตามมาเลย
แต่ว่าเพิ่นสิแม่นเพิ่นไปแล้ว
โอ้วิวสวยมากครับดูครับ สวยอีดีครับ
สิแม่นเพิ่นไปแล้วครูบาอาจารย์เพิ่นนั่นแหละแต่ว่ามีแต่ธาตุ
สุดยอดครับสุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงพระนอนแล้วนะครับ นี่ครับมีพระนอนแล้วครับ นี่ครับเราจะมากราบพระนอนกันที่นี่นะครับ
ไปเลย
ครับบรรยากาศครับบนเขา
สรุป
สุดยอดครับ
จะดูกัน
สุดยอดจริงๆครับสุดยอดสุดยอด หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับวิวแบบนี้ ที่นี่ที่เดียวครับ ที่นี่ที่เดียวพระพุทธบาทเขาหนามครับ เราจะถ่ายรูปเซลฟี่กันเลย จากเราที่ กราบพระนอนเสร็จนะครับ เราก็จะมากราบพระศิวลีต่อนะครับผู้มีลาภมากครับ ผู้มีลาภมากครับพระศิวลี กราบพระขอพร นี่ครับ
เป็นสิริมงคล กราบพระขอพร
หลังจากที่เรากราบพระศิวลีเสร็จครับเราก็จะกลับ ไปที่ศาลาข้างบน ทางค่อนข้างชันหน่อย เมื่อยอยู่ปะครับ ฮะเห็นสัมผัสนะครับเมื่อยอยู่ปะครับ
เมื่อยอยู่ครับ
หมอม่วนอยู่ปะครับมันเที่ยวนี่
ม่วนค่ะ
ไม่อยู่ปะกันนะ
มาอยู่ค่ะ
หมอ ทั้งมวนทั้งเมื่อย
ไผบ่ทันได้มาก็ให้มาเด้อ
มานำกันนะครับเด้อ
ไผบ่ทันได้เคยมาก็ให้มาเบิ่งมาสัมผัสมา
มายังเกาะ ฮะ มายังเกาะ
สัมผัสบรรยากาศ
บรรยากาศแบบไหนครับ บรรยากาศแบบไหนมาสัมผัส
แบบสุดยอด
<laughs> โอ้ย
แบบสุดยอด
โอ้บรรยากาศ
ถ้าไผบ่ได้มาก็บ่รู้จักเด้
บ่
อธิบายบ่ได้
ไปบ่ได้เนาะปัดจัดตังเนาะ
แม่
โอ้ได้เฉพาะตนเนาะ
รู้ได้เฉพาะตน
โอ้
มันเป็นหยังที่อธิบายบ่ได้
ปัจจตัง วินยูหิ
หิติ ดังนี้เลย เราจะไปข้างบนกันครับ เดี๋ยวเราจะไปพระพุทธบาทเสาอโศกครับ เดินต่อครับข้างบนครับมีครับ มีที่ให้ กราบไหว้สักการะเยอะมากเลยครับ ครับบนเจดีย์ยังเลยครับ ยังเลยยังเลย อากาศดีเนาะแม่เนาะ โอ้คือเย็นแท้
ยินดี ผู้แสวงบุญมากมาย
นี่ครับก็จะมีพระอยู่ข้างบนนะครับ
มากหน้าหลายตา
เดี๋ยวเราก็จะกราบพระที่นี่ก่อน แต่คือเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ
เราจอดพัก ปักพัก
เรากราบพระครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ครับพอเรากราบพระเสร็จครับเราก็จะไปต่อครับข้างบนครับ อันนี้มีเจดีย์ฮะ เจดีย์ดีเจ เดี๋ยวไปดูครับ โอ้บรรยากาศลมเย็นมากครับบนนี้ วิวสุดยอดครับดูจากวิวครับ
เอาเขาน้ำกันตาย มานั่ง
สุดยอดเลย
ขอทาน
เราจะไปกราบพระกันก่อนนะครับ แล้วหลังจากที่เรากราบพระเสร็จนะครับก็จะมีวิวข้างๆนะครับ ตรงนี้ครับสวยมากครับสวยมาก เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ก็มี สามเณรครับนั่ง
เนี่ยเพราะว่าแต่ทำให้พระอาจารย์นี่
อาจารย์ก็อยู่ที่นี่ครับลมเย็นไหมครับอาจารย์ เย็นดีนะครับ อันนี้เสาเรียกเสาอะไรครับอาจารย์
เป็นบรรจุพระธาตุมั้ง
พระธาตุของพระอาจารย์ที่นี่ใช่ไหมครับ
ก็แล้วพระบรมไตร
ทำด้วยหินศิลาเลย
ตอนแรกๆแล้วเนาะวิว
ครับ บรรยากาศรอบๆครับ สวยมากครับสวยมากลมเย็นดีมากครับลมเย็น สุดๆไปเลยครับสุดไปเลย เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ ไปต่อเลยครับ ต่อไปครับเราก็จะขึ้นไป เขาหนาม นะครับ เส้นทางสุดท้ายของเขานี้ครับ ทางขึ้นนะครับก็เต็มไปด้วยว่านหางจระเข้นะครับนี่ครับ โอ้ ว่านหางจระเข้เต็มรอบข้างเลยครับ เป็นไงครับข้างบนครับ สุดยอดเลยเหรอครับ สุดยอดเลยเนาะ ครับสาธุสาธุ เป็นไงครับ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดเลย นะครับทางก็ค่อนข้างที่จะชันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนครับว่ามีอะไรอยู่ข้างบนกันครับ ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มา ถึงแล้วครับ นี่ครับเจดีย์ครับสูงสุด ของเขาหนามครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างบนครับ ทางแคบมากครับท
บ่เห็น
างแคบมาก
มันบ่นะ บ่เห็นเจดีย์
โอ้ บรรยากาศข้างบนครับ
ผู้พิชิตเขาหนาม
สุดยอดครับสุดยอด
แม่
สุดยอดแล้วครับเพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้ว
ยอด มันมาถึงตัวสุดยอดได้สันมาแม่
บรรยากาศรอบๆเขาน้ำครับ
สวยมากเลย
สวยมากครับ มีโซลาร์เซลล์ไฟอยู่ข้างบนด้วย หลังจากที่เราขึ้นไปสุดเขาแล้วนะครับเราก็จะเดินทางลงไปนะครับครับ บรรยากาศทางลงครับสวยมากเลย นี่ครับบนเจดีย์ แล้วก็ทางลงค่อนข้างที่จะชันหน่อย ไปนะครับเราก็จะไปลงแพนะครับเพื่อเดินทางต่อนะครับ กับเขื่อนภูมิพลนะครับ ไปกันเลยครับไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนแล้วครับ นี่ครับ สวยมากครับสวยมาก ตอนนี้เรือแพเรากำลังจะเข้าที่จอดพักนะครับ เพื่อที่จะให้ ทุกคนได้ลงนะครับนี่คือ ปลายทางก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับที่เขื่อนภูมิพลของเราครับ นี่ก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานครับ ใช้เวลา1วันครับ สุดยอดจริงๆครับคุ้มจริงๆครับทริปนี้สวยครับบอกได้เลยว่าสวยจริงๆใครยังไม่เคยมาลองมากันนะครับ สอบถามติดต่อได้นะครับผมจะ ใส่เบอร์ใส่ที่อยู่ไว้ล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับ สวยมากครับเดี๋ยวเราก็จะ เก็บสัมภาระ แล้วก็ เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว มาเลยครับ
แล้วแต่ตัวนี้
อันนี้เฉพาะเรือ
มีคันมีลำเดียวใช่ไหมครับ
ลำเดียวเมื่อก่อนมีอีกลำมันล่มไปแล้วจม
นี่มันออกไหมครับ
บรรจุคนได้เป็นคนร้อยออกอยู่คนของเขาบรรจุทีเป็นร้อยสองร้อย
นี่นะครับ
ไปสองชั้น
รอยัลไลมอนครับ อันนี้เป็นเรือสำราญ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในแม่น้ำปิง จอดอยู่ที่ หน้าเขื่อนของภูมิพลนะครับ จังหวัดตาก อันนี้ก็ มีแพนะครับที่ไว้สำหรับ ท่องเที่ยวนะครับ เยอะเลยครับ บอกว่ามี 20 กว่าเจ้านะครับ ที่รับบริการล่องแพแบบที่นี้ครับ ตอนนี้แพกำลังหาที่จอดลงครับ เพื่อที่จะให้ ทุกคนนะครับได้ลงนะครับ คือปลายทางของเรานะครับ ต่อไปก็จะเดินทางกลับบ้านต่อครับ ปลายทางที่จังหวัดอุบลนะครับ อันนี้ก็พาให้ชมวิวนะครับที่สวยนะครับ สนใจลองมาท่องเที่ยวกันดูนะครับ